สุนัข นำโชค ตามตำราพรหมชาติ ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ท่านผู้ฟังที่ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สุนัข เป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมไม่น้อยนะครับในปัจจุบัน บ้างเลี้ยงไว้เพื่อเป็นประโยชน์ ในการเฝ้าบ้าน หรืออาจเลี้ยงเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักชนิดหนึ่งก็ว่าได้นะครับ สมัยก่อน การเลือกเลี้ยงสุนัข ผู้เลี้ยงมักจะดูตามลักษณะ ซึ่งอาจมีความเชื่อว่าลักษณะของสุนัข สามารถบ่งบอกถึงการนำโชคมาให้ผู้เลี้ยงได้นะครับ ในตำราว่าด้วยการดูลักษณะสุนัข รวมอยู่ในตำราพรหมชาติฉบับหนึ่งนะครับ มีการกล่าวถึงลักษณะสุนัขนำโชคที่ดีไว้7ประการนะครับ หรือ7ลักษณะดังนี้นะครับ 1. สุนัขตัวใดที่มีสีขาว เท้าทั้งสี่มีด่างดำ เลี้ยงไว้จะมีเงินทองมากมายนะครับ 2. สุนัขที่มีหางดอก ปลายหางเป็นสีขาว เล็บเท้าขาวทุกเล็บ เลี้ยงไว้จะดีนะครับ 3. สุนัขที่มีขนสีเหลืองเท้าทั้งสี่สีขาวล้วน เลี้ยงไว้จะรวยเงินทองท่านว่าอย่างนั้นนะครับ 4. สุนัขที่มีปากขาวขนสวย จะมีเงินทองมาก 5. สุนัขที่มีขนสีขาวแดง ขาวและน้ำตาลแดงนะครับปะปน เลี้ยงไว้จะช่วยคุ้มกันคุณไสยนะครับ 6. สุนัขที่มีเล็บทั้งหมด 20 เล็บ เลี้ยงไว้ จะบอกแหล่งทรัพย์ 7. สุนัขที่มี 19 เล็บทั้งตัวสวยไร้ตำหนิ จะนำพาทรัพย์มาให้ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ นอกเหนือไปกว่านี้ไม่สู้ดีอย่าแสวง เลี้ยงไว้เหมือนชักแส้ง มิได้เกิดลาภผลเอ่ยนะครับ สุดท้าย ตำราสรุปว่าใครที่รักสุนัขเลี้ยงสุนัขลองพิจารณาดูนะครับ แต่อย่าถึงขนาดเอาตัวที่ไม่ถูกใจ ไปปล่อยวัดเลย ผู้พันสัปเหร่อ นะขอร้องนะครับ